หนอยรังแกคนแก่ได้ไงเนี่ย อ่อนแอก็แพ้ไปนะยาย ลูกค้าแต่งตัวหรูเชิดไก่ยายขายส้มตำแนะนำหนังไก่กับ GOOVE Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูรวย และมีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนๆที่บ้าน แต่ต้องเอากับข้าวไปคนละหนึ่งอย่าง เธอเนี่ยก็ด่าเจ้าของบ้านว่าทำไมไม่เลี้ยงข้าวเพื่อนๆนึกว่าจะได้กินฟรีซะแล้วจากนั้นเธอก็ขับรถไปเจอร้านคุณยายขายส้มตำโหยแซ่บพร้อมเปิดกระจกทำหน้าเหมือนตัวร้ายในละครหลังข่าว แบบไม่มีใครเห็นเลยจริงๆ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวร้าย พอเธอจอดรถ เธอก็เดินมาสั่งซุปหน่อไม้5ถุง แล้วก็ตอแหลว่าจะเอาไปเลี้ยงคนงานที่บ้าน แต่คุณยายทำซุปหน่อไม้เสร็จไวมากจนเธองง เธอเลยสั่งตำปูปลาร้าตำป่าตำซั่ว หูยแซบลาบปากหนูจน จากนั้นก็หยิบไก่ใส่ถุงไปเพียบเลย ยายก็มัวแต่ตำจนลืมนับว่าเอาไก่ไปกี่ไม้ เธอก็อ้างว่าจะเอาอาหารไปเก็บที่รถก่อน แต่เธอก็ชิ่งหนีไปเลย คุณยายเนี่ยก็วิ่งตามรถแต่ว่าไม่ทัน แต่โชคดีลูกค้าผู้ชายคนก่อนหน้านี้เดินกลับมาซื้อไก่ยายพอดี เลยถ่ายคลิปทะเบียนรถลงโซเชียลให้ หนอยรังแกคนแก่ได้ไงเนี่ยนางนั่นก็ happy มาก ได้ของฟรีดีจังตังอยู่ครบ แต่กรรมก็ตามสนองเห็นผลอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอไปถึงบ้านเพื่อน เพื่อนเธอก็บอกว่าให้เอาของกินของแกกลับไปเหอะ ของที่โกงมาพวกฉันกินไม่ลง ทางที่ดีอ่ะแกกลับไปจ่ายเงินคุณยายเสียดีกว่า ก่อนที่ตำรวจจะมาลากคอแกเข้าคุกอ้อแล้วแกก็ไม่ต้องกลับมาหาพวกฉันอีกแล้วนะ ไม่มีใครอยากคบแกหรอกนางคนขี้โกง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ